เขตแดนอยู่ไหนเนี่ย
อะไรครับ
เขตแดนประเทศลาวอยู่ไหน
อยู่ข้างบนครับ
ข้างบนใช่ไหมอ๋อ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ยันนอนเธอแล้ววันนี้แค่แล เห็นหน้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูชี้ฟ้านะครับ
ไว้กาฉันหน้าหัวใจของเธอ
เราเดินทางมาถึงแล้ว
และเบอร์โทร
กำลังดูน้องๆทำการแสดงอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
แค่เดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นดู
ชื่ออะไรปะเนี่ย
หัวใจ ยังบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน
อ๋อ
อาลีมาไปก็มันไม่ดีไม่งั้น
เก่งเก่งเก่ง
เออแค่
มาถึงแล้วครับยอดภูชี้ฟ้า โอ้นักท่องเที่ยวมากมาย มหาศาล เก็บบรรยากาศช่วงเช้านะครับ หกโมง สิบห้านาที อยู่ที่ภูชี้ฟ้า หาตำแหน่งเหมาะๆก่อน คือว่ามาสายก็เลยไม่มีที่ที่ยืนนะครับ นี่ ขอพักยืนหน่อยครับไม่ไหวแล้ว นะครับจุดสูงสุด แต่เรายังไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามัน มันไกลมาก เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ โอ้
ไม่ไม่นี่ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เลยนะ
เหนื่อยมาก อู้ ประชาชนเพียบเลย
หนูต้องตรงนี้ป่ะ
อู้
ตรงนี้ได้ไหม
เต็มภูเขาเลยนะครับตอนนี้ หมอกก็สวยนะครับ แต่ว่าตะวันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นโผล่ขึ้นมานะครับเห็นแต่แสงเหลืองๆเดี๋ยวขอเก็บภาพตัวนี้ไว้ก่อนนะครับพักเหนื่อย เดินขึ้นไปต่ออีกทีนะครับ โอ้ กับเช้าอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสองนะครับตอนหก
เกียร์ถ่ายรูปแม่เลย
หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ
น้อง พี่ออกให้ลูกถ่ายให้ เห็นตรงนี้นะปลาย
ฮะ
เห็นไหม
พ่อ
ถ่ายด้วยเอาด้วยเอา
บัง ขอเดินไปทางนู้นอีก ยกสูงสูง เห็นไหม
หนึ่ง หน้าแม่กับหน้าพ่อมันดำๆ
ไม่เห็นหรอก
ย้อนแสงไง เอาไหมเอาไหม
เอามือมือขวาแข่งมือขวาป่ะ
เดี๋ยวดิ เกล
ชี้ทางนู้นดิเออไปชี้ตัวเอง
เอาไปดิไป มันไม่เห็นแล้วตรงนั้นอ่ะ
ให้แม่นั่งไหมจะได้เห็น
ไม่เห็น
ให้นั่งปะ
ตรงเนี้ย ตรงนี้ไหมโฟ โฟจะขึ้นโฟขึ้นนะ
เรียงไปก่อนนะ
ไม่หรอก มา พี่วาเดี๋ยวลื่นนะลูก เซ็ตมา นั่ง
เออมันไม่สวยจริงๆว่ะ
อืม
ตรงนี้ลงไปไม่ได้นะพี่วาตรงนี้ลงไม่ได้แล้ว
อย่างนี้เหรอ จิ้มปากจิ้มปาก
ไม่มีรูปสวยเลย
ขึ้นมา
มันย้อนแสง
อย่าลงไปตรงนี้นะลงไปแล้วหล่นเลย แค่ดินพี่โฟมา
แม่เหมือนปากสิงโตเลย
เอาถุงเขาแค่น้องอ่ะ
ช่วยไม่ทันแล้วช่วยไม่ได้ด้วย
เราเก็บภาพแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาเลยค่ะ
เออสิงโต ปากสิงโต ตอนนี้ กำลังจะโผล่มาแล้วครับดวงอาทิตย์
เขารอพระอาทิตย์ขึ้นกันเลยเนี่ย
ตรงไหนเป็นเขตแดนของไอ้สปป.ลาวครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าลง
เขตแดนเขตแดนไทยอยู่ตรงไหนครับ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลย
เหรอ เขาบอกว่าลงไปนี่ก็เป็นเขตลาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกพม่าลาว
เหรอตรงนี้นะ
ใช่ค่ะเขามีพม่าลาวแล้วก็ไทยที่เนี่ย ภูเขาสวยมาก
เดี๋ยวพี่กันออกก่อนแป๊บนึง
สุด
ออกก่อนมาบัง
ๆใช่ ได้
เก็บภาพแล้วเราเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ไม่เสียดายเลย
เราลงไปแหมหน่อย
โอเค
ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ ขึ้นไปเก็บบรรยากาศด้านบน ให้ดูนะครับ ตอนนี้เก็บภาพมาแล้ว สิบสอง นาที คุ้มค่าครับกับการเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่ภูชี้ฟ้า เมื่อได้สัมผัสกับ บรรยากาศ ภาพรวม บรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศขุนเขา ที่ภูชี้ฟ้า จังหวัดเชียงราย ก็รู้สึก สดชื่นนะครับ กับลมหนาว อันนี้คือวิวรอบๆนะครับ
ถ่ายไปทางนี้ก็ได้นี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เป็นบนเป็นบันได มันเป็นบันได
ยังไม่เห็นมาเลยว่าไม่ขึ้นเชื่อกู ไม่เห็นมาเลย
ตัวไหนเขตเขตแดนอยู่ไหนเนี่ย
อะไร
เขตแดนประเทศลาวอยู่ไหน
อยู่ข้างบนครับ
ข้างบนใช่ไหมอ๋อ
ไม่มันจะมี มันจะมีเชือกไว้อยู่
เหรอ นี่ไง ใกล้แล้วเหลืออีกไม่กี่เมตรก็จะถึงแล้วนะครับ จุดสูงสุดของภูชี้ฟ้า แต่เราก็เหนื่อยเหลือเกิน อันนี้คือ จะงอยหินที่มันมาสัมผัสกันนะ ตรงรอยต่อตรงนี้ มาถึงแล้วครับ เรามาพาทุกคนมาสัมผัสแล้วนะครับตอนนี้ บนยอดภูชี้ฟ้า เหนื่อยแต่ก็คุ้มนะครับ เดี๋ยวแต่ยังเข้าไม่ถึงครับหน้าผาตอนนี้ เพราะว่าประชาชนหนาแน่นมาก เดี๋ยวขอถ่ายภาพสูงก่อนนะครับ ดูครับ คนเยอะมากครับ ไม่สามารถไปยืนที่หน้าผาได้
ไม่ต้องใช้กล้องอีกเปล่า
ตรงไหนก็เป็นเขตแดนประเทศลาวอยู่ไหน
โอเค
รู้ไหม
โอเค
จุดตรงนี้แล้ว
เส้นแบ่งเขตตรงไหนไม่รู้ อุ้ยตัวดี โอ้โหเกือบฟาดหัว โกโป
แค่ปิดเลยนะ
เอาแต่หัวเนาะ ขอยืน
ถ้าพยายามหลบเลยช่องเองแล้วเลยตรงเอง ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่อยู่แน่
ไอ้ตรงที่หัวสิงโตตรงไหนครับตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม
อะไรครับ
หัวสิงโตที่เรามองมาตะไกลเห็น
ใช่ตรงนี้
ตรงนี้พ่อไม่ยอมถ่าย มันอยู่ตรงนี้แต่พ่อไม่ยอมถ่าย พ่อไปถ่ายข้างล่าง
กระทบใช่ไหม ไม่เลย ตอนนี้เราเก็บไปแล้ว สิบหกนาทีนะครับ
พยายามบีบกล้องไปทาง
ถ่ายตรงไหนล่ะถ่ายตรงนี้
มันก็วงมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
หมดเลย
คนตื่นตีสามตีสี่ครับเพื่อมารอเพียงไม่กี่วินาทีเดียวครับก็คุ้มค่ามากคุ้มค่ามากเลย ใครที่ยังไม่เคยมาภูชี้ฟ้าก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศด้วยด้วยตาตนเองเลยนะครับมาสุดยอดมากเลยครับ อรุณสวัสดิ์สำหรับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีโชคดี
อ๋อ เขตเขตเขตแดนลาวอยู่ที่ไหน เขตเขตลาว ตั้งแต่นี่เป็นประเทศลาวใช่ไหมเนี่ย
นี่ลาวแล้วตรงยอดยอดตรงนี้ลาว บ้านเรา ไม่ใช่
ฝั่งนี้ของไทยใช่ไหม
ไม่ไม่มือมือ
นี่คือเสานี่ใช่ไหมเนี่ยเส้นแบ่งเขต
ไม่ใช่ข้างล่างเลยมันจะมีมันจะมีหลักแดนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
มันจะมีหลักแดน
แต่เราเนี่ยเรายืนอยู่ประเทศลาวใช่ไหมเนี่ย
ตรงตรงยอดนี่เป็นของลาวครับตรงตรงยอดนี่ของลาวแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งไทยบ้านเรา ตามเนินเนี่ยตะเข็บเนี่ยเป็นลาวของลาวหมดเลย
ยาวไปถึงไหนครับเนี่ย
ยาวไปนู่นนะครับไปจังหวัดน่านนู่นนะครับ
เนี่ยเส้นนี้เหรอ
ครับ
เอามือออกก่อนนิดนึง
ตามสันสันเขาลูก
ลูกนี้ไปนะ
ครับผม
ได้ได้แข็งหลังแข็งหลัง โอ้โห ทีมทีมตัวใหญ่อยู่ข้างหลังเลยหลังทีมทีมทีม
ไอ้เป่งนี่
แนวนอนด้วย
ได้ยัง
ได้ละ
เอามือครับทุกคนมือกลางออกเลยครับมือกลางแบบโอ้โหรับแสงอาทิตย์รับพลังแสงอาทิตย์ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มด้วยนะลูก
กลาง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 มือสองข้างรับพลังรับพลัง ว้าว
เราก็ทำอย่างนี้แบบแม่ด้วยไง
ทำไง
ไม่รู้ดิจากพระอาทิตย์นะ
ทำยังไงเอาใช่ปะ ได้ปะ
ดีนะสามสามห้าสามห้า
ถ่ายเลยถ่ายถ่ายเออไปถ่ายไหนแล้วเนี่ย
แม่
ใหญ่ๆสิ
จะขยะเหลือ
จะขยับที่เรา
บริเวณนั้นจะเป็นหัวสิงนะครับ เดี๋ยว สิบเจ็ดนาทีแล้วขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศขากลับนะครับ หลังจากที่ลงมาจากภูชี้ฟ้านะครับ ก็จะมีรถรับส่ง คนละ สามสิบบาท ลงไปนะครับ ลงไปด้านล่าง ลงไปที่อุทยานหรือว่าจุดที่เราไปพักนะครับ ก็จะมีรถของอุทยานแล้วก็มีรถของ รีสอร์ทแต่ละรีสอร์ท นี่ครับบรรยากาศการโดยสารรถ ขาลงจากภูชี้ฟ้าครับ หลังจากที่เราเดิน เดินลงมาจากด้านบนนะครับประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ นี่ด้านบนที่ลงมา เสร็จแล้วเราต้องขึ้นรถจากจุดนี้นะครับลงไปด้านล่าง ครับผมก็ ประมาณนี้ ก็ปิดคลิปครับผม
เฮ้ยเว้ยเว้ยรถเราหนักสุด หมาคนนึงนั่งกลาง
ลองมานั่งได้ไหม
นี่แหละนี่แหละ
ทาง
หักไว้อ่ะ
ได้เวลาสนุก
จากข้างล่าง
คนคนคนหลังสุดโดนดัน
ข้างหลังดันไปใช่ไหมนั่นเลยใช่ไหม
โอ้ยเจ็บตูด
มีฟองขี้แตกแล้ว ฟองขี้แตก
มาขับรถกันต่อไปนั่ง เอาถ่ายมาอีกเอา นึกว่าถ่ายตัวเอง
แดดร้อนพอดี
สบาย
แล้วหมู่บ้านอยู่ข้างล่างของไทยหรือของลาว
เนี่ยหัวมันหอยเลยอ่ะ
ฝั่งรถเป็นของเราครับ ที่มองเห็นนะข้างบนนะ
เมียนนะเขาไปส่งที่บ้านเลยเลย
ชอบ หลังโรงเรียนซื้อกระบะก็ได้นะ
มีตั้งหลายคัน
เรายอมนั่งหลังเลย
รถดำมาก็ได้นะ
ดำดินมาเลย
ดำดินเลย
แล้วเอาขับขึ้นไปแบบนั้นขับขึ้น
แม่ภาษาไทยได้ไหมฟังไม่ออก เอ้ยภาษาลบได้ไหม
ก่อนเลยมาม่ามากับลุงเนียนขับรถขึ้นไป ก็ไม่ให้ขึ้น
บอกว่าไปด้วยเหมือนเราเลย
เอาไปด้วยไหม เอาไปส่ง
เขาเป็นรถเกียร์โอ้เลยเป็น ใช้เกียร์
ไม่เกียร์อะไร โอ้ยแม่ปวดหู
เชยมากเลยไม่อยากมองรถ เดี๋ยวให้มาเราถุงม่วงไปด้วย
ถุงอะไรอ่ะ
ปลาไก่
ขึ้นเขาก็มีแต่ปวดหู
มีทางลาด
อย่างให้มัน นั่งรถสบายกว่าอีก
ขึ้นกันเลยอ่ะ
นั่งรถสบายกว่าขึ้นเขา
จากนี้ไปโลอ่ะ
มีครับมีครับ
รถเขาอยู่นี่ก่อน
บอกว่าอะไร
ลานจอดรถ ลงตรงนี้ก่อนนะครับ
ถึงแล้ว
เราลงไหน
โอ้ยลงข้างล่างเราไม่ได้ขึ้นนะ
เราสุดท้ายเลย
ขอบคุณครับ
ค่าโดยสาร
ค่าโดยสาร
คนละสามสิบบาท
ไปเรียนดีกว่า
มาถึงแล้วครับที่พัก นี่คือจุดที่เราพักนะครับ ที่พักของอุทยาน
แกมา
จะอยู่ไหนที่ไม่ได้มา
สรุปจะเปลี่ยนไหมไม่เอาใช่ไหมนะ
ไม่ได้อาบที่จอดรถ ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับแล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ